สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้มาเล่นสงกรานต์ที่หน้าร้านนะครับ กับลูกสาวครับผม บรรยากาศสงกรานต์วันที่สองนะครับผม พามาชมหน้าร้านนะครับผม เล่นน้ำกับลูกสาวครับ
ตัดไปได้ไหม
กับเด็กๆพี่หญิงครับ
ได้ได้ได้พี่ขอ
หญิงสวัสดีค่ะ
พี่ต้องไป
หญิง
สวัสดีค่ะ
อามิยา เอาหนูสาด สาดดิ ไม่ติดว่ะ สาดเลย สาดเลย โอ้ยเปียกพ่อหมดแล้ว
ไปโดดน้ำต่อ
เอ้า
ป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าค่ะ
อะไร
โอ้ป๊าป๊าเอาน้ำแข็งมาใส่หน่อยได้ไหม เพราะว่ามันต้อง เอาไปไว้ตรงนั้นได้ไหมอ่ะห
โอ้ยไม่ได้ยกไม่ได้น้ำเยอะแล้ว
นูยกสวย
ไม่ได้
ทำไม
อ่ะ
โอ้
วันนี้ดูนะครับเราเล่นน้ำกันกับลูกสาวที่หน้าร้านนะครับผม ที่หน้าร้านหมูกระทะนะครับ รถก็เยอะอยู่นะแต่ไม่ค่อยมี ถนนโล่งเลยครับ
ดูหนูว่ายน้ำหน่อย
ถนนโล่งเลยวันที่สองนะครับเนี่ย
ให้ช่องป๊าป๊าดู
โอเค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  นี่วันที่สองนะครับผม เงียบมิดเลย ไม่มีเลย ไม่มีคนเล่นเลยครับ โอเค ฝากหน่อยเร็วฝากหน่อย เอาเร็วเร็วเร็วฝากหน่อยจะปิดคลิปแล้ว
แฮ่
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องป๊าป๊าเชียร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ